ขอบคุณนะ love 30เหลืออีกนิดเดียวค่ะ จะได้แล้วค่ะ เกือบแล้ว ความรักนั้นแท้จริงสีอะไร ใครจะตอบได้ไหม ความรักนั้นเป็นเชื้อไฟเผาไหม หรือเป็นหยดหนึ่งน้ำใส แต่ความรักสีดำต้องเจ็บช้ำอนิจจา จะจดจำไว้ว่า รักของข้า นั้นมันสีดำ จะจดจำไว้ว่า รักของข้า นี่มันสีดำ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ 3 ชั่วโมงกับ 1 นาที เดี๋ยวตุ๊กขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาให้กำลังใจตุ๊กนะคะ เดี๋ยวขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ มืดหน่อยเด้อ มืดหน่อยเด้อ ช่างมัน <coughs> ขอบคุณน้องหอยทอดนะคะ ขอบคุณน้องไอซ์ ขอบคุณเจ๊ทิพย์ ขอบคุณคุณนพดล ขอบคุณ คุณ <laughs> จำไม่ได้อะ จำไม่ได้ มันไม่ได้ขึ้นมาหมดอ่ะ ขอบคุณคุณตุ้ยนะคะ ขอบคุณคุณสาวลินนะคะ ใครอีกอ่ะ ขอบคุณโอเล เอโลขอบคุณเฮโล ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์สดตุ๊กนะคะ วันนี้ตุ๊กก็ หมดเวลาแล้วนะคะ ได้3 ชั่วโมงแล้วเนาะ ก็ขอลาเพื่อนๆไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจตุ๊กนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีกันนะคะ บ๊ายบาย มืดหน่อยนะ เดี๋ยว ขอบ๊ายบายให้มันแจ้งๆหน่อย ขอบคุณคุณปิยรัตน์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ คุณ FC ลินบอกเขาว่าตุ้ยส่งหลังคาให้แล้ว โอเค ตอนนี้เขาเข้าไปเยี่ยมเพื่อนอยู่อะค่ะ เขาไปเยี่ยมเพื่อนอยู่ แต่เดี๋ยวเขาจะมาทุกไลฟ์สด เดี๋ยวพี่ตุ๊กบอกให้ เพราะว่าพี่ตุ๊กบอกให้เขาไปกดหัวใจให้กับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเพื่อนจะตามไปนะคะ พี่ตุ๊กบอกเขาแล้ว โอเค สั่นๆหน่อย อยู่นิ่งๆ โอเค แล้วอันนี้เขาจะตัดไปเป็นไฮไลท์นะพี่หนวด นี่แหละไฮไลท์ที่พี่หนวดบอกว่า <coughs> ทำไมมีคนกดไลค์นิดเดียว ทำไมมีคนกดไลค์เท่านั้นเท่านี้ นี่ก็คือไฮไลท์นะคะ ที่เขาจะเอาไปทำไฮไลท์เนาะ เราก็ต้องให้มันอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวอ่ะตอนนี้นิ่งแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคน ขอบคุณนะที่เข้ามาในไลฟ์สดของตุ๊ก แล้วก็ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนอย่างดี แล้วก็ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันตลอดมานะคะ ก็เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมง ตุ๊กก็จะได้แล้วเนาะ ก็จะจบแล้ว แต่ว่ายังเคลียร์หลังบ้านอยู่ ยังให้อาจารย์ตุ้ยสอนอยู่นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปกดให้กำลังใจอาจารย์ตุ้ยของตุ๊กด้วยนะคะ คุณตุ้ยแล้วก็สาวลินด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็คุณสุรชัยด้วยค่ะ ก็เป็นคนน่ารักมากๆเลยค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย รักๆนะ พี่หนวดเห็นไหมก่อนตุ๊กจะลงไลฟ์อ่ะ เห็นก่อนตุ๊กจะลงไลฟ์ไหม ตุ๊กจะกดตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ ตรงสี่เหลี่ยมข้างบนน่ะ อยู่ข้างๆ กดตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ เพื่อบันทึกนะคะ กดตรงสี่เหลี่ยม